สวัสดีครับ จากร้าน BK การเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำตามสัญญานะครับ ไม่ใช่บิ๊กตูนะครับ เราก็จะมาถ่าย รีวิวแล้วก็อธิบายนะครับ รถไถนะครับคันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับนำเข้าแล้วก็มาขายไม่ใช่ เก่าญี่ปุ่นแล้ววนไทยแล้วมาขายนะครับ มันจะสองความหมายนะครับ อันนี้คือเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ตัวนี้เป็นยันมา รหัสซีรีส์ F นะครับ F16D นะครับ แต่ผมดูแล้วญี่ปุ่นอาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับ นะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น 16 แรงนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ ตัวนี้เป็นไดเรกแล้วนะครับ ไม่ต้องเผาหัวนะครับ แล้วก็ยาง ยังใช้ได้นะครับ ยางหลังเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่ายางมาจากญี่ปุ่นมันแตกแก้มเราก็เลยเปลี่ยนของใหม่ให้นะครับ ใช้ยาวๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับโรตารี่เมตร30นะครับ มีระบบปรับหางอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายตอนใช้งานนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3 สูบนะครับ นี่นะครับ เพจอยู่นี่นะครับ F16D นะครับ ตรง แล้วก็จะมีเพจตรงนี้นะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ตัวนี้เป็น 4 wheel นะครับPTO มี 3 ระดับนะครับ 1 2 3 แล้วตัวนี้ก็เป็นขับ 2 ขับ 4 นะครับ เกียร์ข้างแล้วนะครับ ก็จะมี ตัวนี้มี3เกียร์เดินหน้ากับ 1 เกียร์ถอย แต่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น diff lock เกียร์เนี่ยช้าเร็วเขาจะมี 3 ระดับมี 1 2 3 ถ้าคูณ 3 ก็เป็น 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะครับ นะฮะ แล้วนี้ตัวยกหางนะครับ อันนี้เบาะเดิมๆนะครับ นี่แบตกล่องแบตนะครับ แบตให้เรียบร้อยไฟลงไฟเลี้ยวติดครบ เรามาดูรอบๆนะครับ แรงครับยันมานี่แรงนะครับ อาจจะระบงจระบีเราอัดให้ของลงของเหลวเราเช็คให้แล้วนะครับ นี่ครับเกียร์ ก็คือมี 1 2 3 คือความเร็วนะครับ ยาง แล้วซีลล้อหลังเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็นซีลแท้จากศูนย์ยันมาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเราใช้ซีลแท้เราไม่ต้องกลัวเราใช้ซีลเทียมนะครับ ซีลแท้นะครับ แพงหน่อยแต่จบนะครับ เนี่ยฮะโรตารี่สวยๆนะครับใบสวยๆสนิมขึ้นแต่ใบสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองรีวิว ปิดฝา ลองดูนะ นี่ครับไม่ต้องเผาหัวติดได้เลยครับ มีเกความร้อนมีน้ำมันแล้วครับ มีระบบไฟเตือนให้นะครับ ชั่วโมงก็อยู่742ชั่วโมงชั่วโมงเต็มนะครับ ชั่วโมงจริงไม่ได้กอไม้นะครับคันนี้ ทางเราไม่เคยกอไม้รถนะครับ เกียร์ถอยเขาจะดังอยู่แล้วนะครับ เบรก อันนี้คือ1นะครับ มาดูนะครับ อันนี้1 1นะครับนะฮะ1 1แล้วก็1 2อันนี้1 3มันจะเป็นไล่เกียร์นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น2 1นะฮะ2 2 2 3นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เราจะไล่เกียร์ให้ดูนะครับว่าใช้ได้ทุกเกียร์อันนี้1 3นี่2 3นี่3 3นะครับ นะฮะจะเร็ว เราใช้แล้วก็ใช้1 1 2ดูนะครับ2 2เดี๋ยวดูนะครับดินตรงนี้เราจะปั่นดูนะครับ ว่าโรตารี่ญี่ปุ่นมันก็คือจอบคือเป็นคล้ายๆผานกึ่งผานนะครับ อ๋อเราจะให้ดูนะครับว่า ไอ้ใบไอ้ฝาปิดครับมันอัตโนมัติเหมือนว่าถ้าเราปั่นไปเจอดินแข็งมันก็จะเด้งเองนะครับเนี่ยครับ มันจะยกเองครับคือปรับระดับอัตโนมัติเห็นไหมฮะ เนี่ย พอปล่อยปุ๊บมันก็ลงระดับเดิมพอไปเจอดินแข็งมันจะยกเองครับปรับระดับ นี่ครับพอเราปล่อยปุ๊บก็ลงที่เดิม ลองดูครับ ปั่นดินแข็งเราก็อาจจะใช้2 1ดูครับ1 1มา1 1ว่าเรียบเลยครับปรับฝานะครับ นะลองดูนะครับ เนี่ยครับมันจะปรับให้อัตโนมัติเลยครับ เห็นไหมฮะ ปรับแล้วก็ปรับดินให้เรียบเลยครับเห็นไหมฮะ นี่แหละครับคือข้อดีนะครับ ไม่ต้องไถเลยครับ ขากลับนะครับอีกรอบนึง ความเร็วนี่อยู่ที่เราตั้งนะครับ ระดับเกียร์นะครับ เดี๋ยวลองปั่นนี่ดูนะครับ ยันมานี่เขาแรงโดยกำเนิดนะครับ ลองดูนะครับ ดูนะครับ จากข้างหน้าเป็นดินข้างหลังดูนะครับ ความละเอียดนะครับ นะฮะ ดูก่อนปั่นกับดูหลังปั่นนะครับ เนี่ยปั่นโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาครับ แล้วความเร็วในการวิ่งก็ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวนะครับ ครับ โอเคขอบคุณครับ